หมดแล้วบ่
อืม บ่มีแล้ว
อืมไหนไหมค่อยเบิ่งแน่ อืม นี่ หนอนผีเสื้อ ทางนี้เขากินกันอยู่เด้ แต่กินกับเขาบ่เป็นดอก เขาเอาไปเฮ็ดหยังกินเนาะ
เขาเอาไปโคกิน
นี่ เห็นในตลาดเขาก็เอาไปขายแม่นบ่
อืม อืม นั่นแหละ นั่นจะแมน
ไปเดี๋ยวไปดูของยายทางนู้นอีก <laughs> พอดีประจวบเหมาะเลย กะว่าจะขึ้นมาดูน้ำมันถ่ายน้ำให้เขาดู นี่นี่ไปดูของยายนี่ ได้ลายอยู่บ่ <laughs> มาให้เบิ่งแน่
ปิดเอาทางเบอร์ไหม
บ่ นี่ดูดู จักเขาจะเห็นกันอยู่บ่
เห็นมันอยู่ในเบอร์ไม้นะก็เห็นแล้วเนาะนี่
นี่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 หล่นแล้ว
อืม
นี่นี่นี่
นี่เด้
เขาเอาไปกินนี่ หนอนผีเสื้อเอาไปคั่วเขาคั่วใส่อะไรเนี่ยยาย
ก็ก็ใส่รสดีใส่ไปเลยน้ำปลาหมดนี่แหละ
กินเหมือนไอตัวจักจั่นบ่
อืมคือนั้นแหละ
อืม
มันจะเบิดแล้วอันนี้มันเอาลายมือแล้ว
บ่เมื่อวานเมื่อวานนี้ก็ขึ้นมาเด้แต่ว่าบ่เห็นมีใครขึ้นมาหา
อุ้ย คนมากคือมือ
เอ้ยเมื่อวานก่อน แต่มีคนมาอยู่เด้แล้วเมื่อวานนี้น่ะ
อืม
ยังว่าอยู่ค่ะเราเอาตะกร้าขึ้นมาหาอะไรกัน กะเอาว่าขึ้นเออขึ้นมาดูไอ้นี่นะ มาดูน้ำ เพราะหน้าแล้งมันบ่มีอะไรจะถ่ายให้เขาดูนะนี่เด้นี่เด้นี่เด้ นี่แม่นบ่นี่ อันนี้ได้บ่นี่
ได้อยู่แต่ว่ามันจะตายแล้วมันอันนะ
บ่ ยามมันอยู่สูงเลยเอาไงล่ะ
ก็ดึงลงมา
นี่นี่นี่ เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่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  เห็นกันอยู่บ่นี่ เออ นี่นี่ เห็นบางคนเขาเอาไปขายเดี๋ยวเนาะยาย
ขายอยู่ปลูกเขาขายค่ะ
อืม
โอ้ย เขาไม่ขายเขาก็เอาไว้กิน ไว้ให้ลูกให้หลานเขามาจากกรุงเทพ
บ่เพราะว่านี่กันจะสงกรานต์แล้วกันเนี่ยเนาะบางคนเขาว่าเขาเอาไป ลวกบ่ลวกแล้วเขาเอาใส่ตู้เย็นไว้บ่
อืม
แล้วรอลูกรอหลานมาแต่กรุงเทพ
นี่นี่นี่ มันอยู่แบบนี้
นี่นี่นี่ นี่เห็นกันอยู่บ่นี่ โชคดีนะนะขึ้นมาได้มาเจอพอดี
มันก็อยู่แค่นี้แหละ
อืม นี่ละเนาะแนวอยู่แนวกินบ้านเรา
อืมนี่แหละ หน้าจักรจันทร์เขาก็ไปติดจักรจันทร์ละ
จักรจันทร์นั้นบ่ได้เข้าไปดูเลย ดูต้นนี้เนี่ย มันกินจนบ่มีใบแล้วเมด เมดแท้ๆต้นนี้
โอ้โห
เหลือแต่ก้าน โอ้ลายอยู่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวไปดูของคนอื่นเขาก่อน ไปไปเดี๋ยวไปดูของเจ้าอื่นกันเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างหน้ากันเนาะ เห็นมีหลายเจ้าอยู่ทางหน้าก็ได้บางเมื่อกี้ก็ผ่านเขามาแต่ก็ไม่ได้ดูเขา เดี๋ยวจะไปแบบรวดเร็วก่อนเนาะ เพราะว่าเขามาจับไอ้นั่นกันมาเก็บหนอนผีเสื้อเพราะว่าที่นี่หนอนผีเสื้อเยอะมากเลย ไปเพิ่นเพิ่นจะไปนี่แล้ว ฟ้าวฟ้าว อืมนี่ เบิ่งแล้วเนี่ย ได้อยู่บ่ ข้างบนเนี่ยเขาเก็บกันอยู่น่ะ
ไม่บอก
อ่านั่นเด้ ขึ้นไปแล้วนึกว่าเขาทำอะไรกันไปขอยายดูนี่เบิ่ง
ข้างบ้านเจ้าหน้าบ้านเจ้าไม่มีป่ะ
บ่บ่รู้
มันก็มีเลย ตรงหน้าบ้านเจ้าน่ะ
บ่ลองเดินดู
คนเยอะไหมตรงนั้นน่ะ
เห็นมีอยู่สามสี่คนแต่รถจอดอยู่ข้างล่างนั่นหลายอยู่
เก็บข้างล่างนะของยายกันหน่อย
อืมนี่ เอาไปทำอะไรกินนี่
ไปทอด
ทอดบ่ รสชาติเป็นไงฮึ
ก็เหมือนไอ้ตัวจักรจั่นนั่นแหละ
บ่
เหมือนตัวจักรจั่นนั่นแหละ
บ่เคยกิน <laughs> บ่เคยกินเพิ่งเคยเห็นเด้นี่
มา แต่ก่อนหน้าบ้านไอ้แกะน่ะเยอะ
อืม บ่ลงบ่ลงบ่เลาะดูล่ะ
อืมเดี๋ยวยายไปรอดูเห็ดไม่ได้ออกบอก
ไปเลาะดูแม่น่ะตามรั้วค่ะผีเสื้อมาเช้าก็ตั้งหลาย
เห็ดไม่ออกบอก ไม่มีแล้ว
น้ำมันบ่มีรถ
อืม
ไปไปดูของผู้อื่นต่อ
นั่นดิโอ้โหหนูก็ บึงนุ่นกูทำงานไล่บึงนุ่น
ไหนมาขอดูแน่
เนี่ยอ่ะ
ขอดูมั่ง
ห้ามจมมานางฮักหยางมา
ลายอยู่บ่ เออได้ลายอยู่
แม่เอานี่
มาบ่พอดิดมาเป็นโตหาเดี๋ยวนี้ฮะโอ้ย มามามา
ข้างบนนู้นเห็นมีอยู่สามสี่คน
เป็นโตเอามาเขาปีนี่นะ
มา เดี๋ยวยายก็จ้อยนี่หน่อยก็ได้กลับแล้ว
บอ
จ้า
จ้า
สักหน่อยยายก็ได้กลับแล้ว ทำเอาแต่บ่มีเลยสองผัวเมียรักแต่แม่งเลยค่ะ
<laughs> นี่ตั้งหลาย
กูมีมาเป็นตัวตัวเลย
มีมาจับเป็นโตมานี่ดิดแต่เป็นเบอร์
ไม่ได้มาหาแม่หรอกค่ะ
บ่ ทีแรกกะว่าจะขึ้นมาดูน้ำ พอดีมาจ้าเอพอดี
มันมักเป็นบ้งลาย มันมันเย็นอารมณ์อีกไม่อีกพวกมัน มันมักถึงมันเบือมันนะนะนี่
บ่ร้อนบ่หนัง <laughs>
เยี่ยมบ้ามันก็ได้
มากับเขาคือบ่ไปช่วยเขาเก็บละ โอ้มันเกาะอยู่กับใบไม้แบบนี้กันเนี่ยเนาะ ถ้าถ้าบ่บ่บ่สังเกตดีๆก็บ่เห็นเด้เนาะเนาะ
ค่ะ
อืม กินกับเขาอยู่บ่นี่
จริง
เฮ้ยถึงเลิกก่อนเนาะ เอามาเลิกแล้วก็มันลบมา
อืมกำลังดีด แดกแดกแดกเลย
มันก็มือในซาเล้งเนาะ มันก็ได้ปะเลินะกว่าเลยว่า
ไปแล้ว
มึงอย่าลืมมาพ่อมึงจะหาไป
ดีเลย มาประจวบเหมาะพอดี พอดีเลยเนาะมาประจวบเหมาะเขากำลังหาหนอนผีเสื้อกัน มีแต่ของยายอะเนาะที่เขาอยากจะให้เราดูเราเบิ่งนะกลุ่มนี้เหมือนเขาเขาบ่ค่อยอยากให้เบิ่งเขาสักเท่าใดนะ อ่ะเดี๋ยวจะพาเดินดูเนาะ ไอ้หนอนตัวเมื่อกี้เนี่ยที่เขาเก็บกันเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาดู โอ้เขาเพิ่งรู้นะนี่ว่ากินได้ นี่ล่ะแนวหาอยู่หากินของคนทาง บ้านหนองผือเนาะสกลนครเนาะ เนี่ยที่ว่ามันจะเป็นหนอนดักแด้ค่ะ นี่นี่ นี่ล่ะ เนี่ยเขาจะเลาะหากัน เออ พอดีเลยขึ้นไปก็พอดีเลยเนาะ ได้ถ่ายให้ดู หาอยู่หากินของคนสกลนคร หนอนผีเสื้อดักแด้ผีเสื้อก็กินได้ แต่ไอ้ที่ถ่ายเมื่อกี้ก็จักว่าจะเห็นอยู่บ่เนอะ เพราะว่า แสง คนถ่ายก็มองว่าเห็นว่ามันจ่อให้แต่ละคนเห็นอยู่บ่ เดี๋ยวเดินหาให้ดูก่อน ที่เขาเก็บกันอยู่เมื่อกี้นะ ตอนแรกก็ยังว่าอยู่ว่าเขาเดินหาอะไรกัน เก็บอะไรกัน โอ้ยจะมีบ่นี่ เขาบอกเก็บหมดแล้วบ่ ต้นนี้มันคงบ่กล้าอยู่ โอ้ยบ่เห็นอะ ไปเดี๋ยวไปดูหน้าเถียง เดี๋ยวไปดูหน้าเถียงเนาะ อืม เพิ่งจะรู้ว่าหนอนผีเสื้อกินได้ แต่ก็ไม่กล้ากินอ่ะ ไปไปเดี๋ยวไปดูหน้าเถียงต่อเนาะ